สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คือ วัดอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดสถานที่โบราณนะครับ คือ วัด ท่าเขียวนะครับ เลยจาก พระธาตุสองพี่น้องมาประมาณสัก1 กิโลไปทาง เลียบแม่น้ำโขงมาทางเชียงของนะครับ อยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ถ้ามาจากเชียงแสน ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ผมได้ตั้งปณิธานเอาไว้ขอให้พบเจอกับ ครูบาอาจารย์ที่เข้าถึงจริงๆนะครับ นี่แหละฮะคือการตั้งปณิธานมันทำให้ เรา มีความมุ่งมั่นที่จะไปนะฮะ ไปให้มันถึงนะฮะที่สุดนะฮะ ตอนที่ เราตั้งปณิธาน เพื่อที่จะไปให้ถึงนั่นมัน เราก็ทำไปด้วย ความอยากนะครับ ความอยากในที่นี้ก็คือ มันก็เป็นความอยากที่เป็นอกุศลนะฮะไม่ใช่อยาก ความอยากที่เป็นกุศลนะครับ ความอยากไม่ใช่ความอยากที่เป็นอกุศลนะครับ ความอยากก็มีสองอย่างนะครับ อยากที่เป็น อกุศลกับอยากที่เป็นกุศลนะครับ แต่พอท้ายที่สุดแล้วมันก็ ยึดติดอะไรไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทั้ง กุศลหรืออกุศลนะฮะก็แค่ ไม่หลงไปกับ สิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะทางอกุศลนี่ยังไงเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับ มาถึงตรงนี้ ไอ้ส่วน กุศลนะฮะ ก็ตามทำไปตามเหตุปัจจัยนะฮะไม่ใช่ทำไปด้วยตัณหา เมื่อทำไปด้วยตัณหามันก็ไม่จบนะฮะธรรมะ ตอนที่เราทำด้วย ความอยากนะก็ต้องยอมรับนะครับว่า คนเรามันต้องมีความอยากอยู่แล้ว ไม่มีความอยากก็จะไป ทำทำไมล่ะครับ ก็อยู่เฉยๆใช่ไหมฮะ นั่นแหละคือตัวธรรมะ แต่เราไม่เข้าใจกันนะฮะ เราก็เลยไปแสวงหากันไม่จบไม่สิ้นนะฮะ ครูบาอาจารย์ตรงไหนดีก็ไปกันนะครับ ก็เลย ไม่จบไม่สิ้นนะครับธรรมะ พอเข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วนะฮะ ผมพยายามบอกที่สุดบอกบ่อยที่สุดก็คือ ทำยังไงให้จะ หยุดความอยากให้ได้ หรือหยุดความคิดให้ได้นั่นแหละฮะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ มาถึงตอนนี้คือ ทำยังไงที่จะหาวิธีหยุดนะฮะ หยุดอะไรฮะหยุดความคิดหยุดแสวงหานั่นแหละนะฮะ เราแสวงหามาเยอะหาครูบาอาจารย์มาเยอะเรียนรู้มาเยอะ ติดตำรามาเยอะ ก็เลยหาทางออกไม่เจอ การที่จะหาทางออกเจอมันต้องเห็นอะไรก่อนครับ เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะฮะ นี่แหละฮะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเห็นความคิดได้โอกาสที่จะ หลุดพ้นมันก็ยากนะครับ เพราะทุกอย่างมันขึ้นจาก ความคิดนะฮะมันก็ต้องดับที่ความคิดนะครับ หรือท่าน ปรมาจารย์ตั้งมอพูดนั่นแหละฮะ ทุกอย่างเกิดที่ใจ จึงต้องดับที่ใจนะฮะพอเข้าใจนะครับ นี่แหละฮะ ธรรมะมันเข้าใจยากตรงนี้แหละ นะฮะ มันเข้าใจยากตรงนี้แหละนะฮะ นะฮะ มันเข้าใจยากตรงนี้ธรรมะ เมื่อเข้าใจแล้วมันจะเข้าใจเลยนะครับ เราก็จะไม่หลงไปกับสมมุติปรุงแต่งอีกนะครับ เราก็จะใช้สมมุติ ไปตามเหตุตามปัจจัยนะฮะ เราก็จะไม่เล่นไปเล่นกับความคิดนะครับ เมื่อเราเล่นกับความคิดมันก็จะหลงความคิดนะฮะ มันก็จะเกิดอุปทานไม่จบไม่สิ้นอีกนั่นนะฮะ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ธรรมะ เพราะฉะนั้น การที่จะ หลุดออกจากภพชาติได้ก็คือ หลุดออกจากความคิดนั่นแหละนะครับ ถ้างั้นมันออกไม่ได้นะครับความคิด นะฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทั้งที่ มันง่ายมากนะฮะ มันง่ายสำหรับคนที่เข้าใจแต่มันยากยากสำหรับคนที่ แสวงหาไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันก็เลย ต้องแสวงหากันหาไปหาแต่สิ่งภายนอก ไม่เห็นภายในใจ ที่มัน มีตัณหา มีอุปทานนะฮะ เมื่อไหร่ที่ละอุปทานได้ก็จบเมื่อนั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอกธรรมะ นะครับ พอเข้าใจนะครับ นี่แหละฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่ไปเรียนมาก็บอก ครูบาอาจารย์ง่ายก็มีบอกง่ายก็มี บอกยากก็มี ก็เลยไปยึดติดกับครูบาอาจารย์หมด บางครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านก็โอ้กว่าท่านจะ บรรลุธรรมมาก็ไม่ใช่ของง่ายนะฮะ ท่านก็เลย ให้ลูกศิษย์ ไปหาไปทำ ตามอุบายที่ท่าน ได้ทำมานะฮะ ไปเจอครูบาอาจารย์ง่ายท่านก็ชี้เลยโป้งลงที่จิตเลย เหมือนอย่าง ท่าน ตักม้อหรือท่านเว่ยหลางฮวงโปนั่นนะฮะ ของนิกายเซนนะฮะ มันก็ถึงง่ายนะฮะ แต่ถ้าไปเจอ แบบ พระนักปฏิบัติ ก็บอกโอ้มันยากนะ กว่าที่จะถึงที่สุดได้เนี่ย ต้องทรมานตนทรมานตัวอย่างนั้นนะฮะ พระพุทธองค์นะครับ ทรมานมาหมดพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ พระองค์มาที่สุดที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะอะไรครับ พระองค์ ละเท่านั้นเองนะฮะ พอพระองค์ละเท่านั้นเองพระองค์ถึง ละหยุดแสวงหาเท่านั้นเองนะฮะ พอนางสุชาดาบอก ท่านแสวงหาอะไรอยู่ท่านคิดหาอะไรอยู่ เท่านั้นเองพระพุทธองค์ ทิ้ง ความรู้ทั้งหมดโป้งลงเลย พบความสว่างไสวเพราะนางสุชาดา นะฮะ พระองค์ก็เอาความรู้ ตอนนั้นน่ะพระองค์ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันบรรลุธรรมได้ยังไงนะฮะ พระองค์จึงต้องเข้าไปในป่านะไปตรัสรู้นะฮะ ตอนแรกอะพระพุทธองค์ก็ไม่รู้จะไปสอนยังไงไอ้เรื่องพวกนี้มันสวนทางกับชาวบ้านไงครับ ก็มีพระมีนักบวชบางองค์ก็บอกว่า ท่านไม่มีครูบาท่านจะบรรลุธรรมได้ไงนะฮะ พระพุทธองค์ก็ไม่พูดอะไรนะครับ นี่แหละ พระองค์ถึงต้องมีอุบายต่างๆอุบายอันหนึ่งที่ท่านให้กับ พระมหากัสสปะก็คือการชูดอกบัวนั่นแหละ พระมหากัสสปะ เห็นดอกบัวที่มันเกิดขึ้นในใจเห็นความคิดนั่นแหละ เกิดขึ้นในใจฉับพลันดับฉับพลันเลย พระมหากัสสปะ บรรลุธรรมถึง เกิดน้ำหูน้ำตาไหลเพราะ เห็นความคิดตัวเองนั่นแหละ เห็นความคิดมันเกิดแล้วดับปุ๊บตรงนั้นเลย เนี่ยอุบายการสอนตรงนี้จึงถ่ายทอดมาให้ท่านมหากัสสปะ ก็เหมือนกับ ของนิกายเซนนั่นแหละ ท่านปรมาจารย์ตั้งม้อท่านเว่ยหลางท่านฮวงโปนั่นแหละ เอามาถ่ายทอดทำให้กับลูกศิษย์ลูกหานะฮะ จนเกิดเป็นนิกายเซนนะครับ เห็นไหมครับนี่แหละฮะ ธรรมะ เมื่อไหร่ที่เราไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมแบบ ท่านใช้ความพยายามจนสุดชีวิตสุดโต่งมา ถึงขั้นบรรลุธรรมนั่นแหละท่านก็เลยไม่รู้จะเอาอุบายอะไรมาสอนนะก็ต้องบอกให้ลูกศิษย์ไปปฏิบัตินั่นแหละนะครับ จึงได้เจอนะฮะ นี่แหละครับธรรมะ เพราะฉะนั้น การที่จะเข้าใจธรรมะ ถึงแก่นจริงๆนะฮะ ผมถึงบอกว่าคือการหยุดแสวงหาเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ นี่แหละฮะคือธรรมะนะครับ พอเข้าใจนะครับนี่แหละฮะ นี่คือ มันถึงผมถึงได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าขอให้พบเจอกับ ครูบาอาจารย์จริงๆนะฮะ ผมก็มาเจอกับ ผู้จบภพชาตินั่นแหละนะฮะ หรืออาจารย์กันนั่นแหละนะครับ ไอการถ่ายทอดตรงนี้มันจึงไม่ใช่การถ่ายทอดนะฮะ มันกลายเป็นเรื่องความเข้าใจนั่นเองเข้าใจอย่างซาบซึ้งนะฮะ ภายในใจนะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านศึกษามา ท่านศึกษามาเยอะเพียงแต่ท่านต้องหาวิธีหยุดเท่านั้นตรงนี้ นะฮะ เหมือนที่พระพุทธองค์บอก พระอนุรุทธะนั่นแหละพูดย้ำบ่อยมากกับการ อนุรุทธะเธอยังเห็นเราเป็นพระพุทธเจ้าไหม อนุรุทธะทิ้งสัญญาตุ้มเลยแม้พระพุทธเจ้าก็ไม่มี เห็นไหมครับ ถามว่าพระพุทธเจ้ามีไหมมี ในภาษาสมมุติ แต่ด้วยสัจจะความจริงของธรรมชาติไม่มีนะไม่มีอะไรเลย นะครับ นี่แหละฮะ คือแก่นธรรมนะ ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะ พอเข้าใจนะครับ นี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นการ แสวงหา โดยที่ขาดปัญญาจึงไม่จบไม่สิ้นนะฮะ พอแสวงหาแล้วเราก็ไปยึด แล้วเราก็ไปยึดติดสมมุติภาษา เป็นสัญญาเขาเลยไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ ศึกษามาเยอะแล้วนะครับเพียงแต่หาวิธีหยุด กระบวนการของความคิดเท่านั้นเองนะฮะไม่งั้นไม่จบนะครับ ธรรมะ คือ ธรรมชาตินะ ธรรมชาติที่ไร้สมมุติภาษาปรุงแต่งเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย เรารู้หมดทุกอย่างเลยที่ไม่ต้องใช้ภาษา นะนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องที่พูดซ้ำๆซากๆอยู่แบบนี้แหละธรรมะ พอเกินนั้นไปก็จะหลงรู้หลงคิดติดสัญญากันอีกนะครับไม่จบไม่สิ้น คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ สวัสดีครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆของพระธาตุนะครับ พระธาตุภูเขียวนะฮะ พระธาตุเขียวนะไม่ใช่พระธาตุภูเขียว ขออภัยครับ เป็นพระธาตุหินปูนนะฮะ ศตวรรษที่20นะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลจากพระธาตุสองพี่น้องนะครับ ใกล้ๆกันนะฮะ ลักษณะสถาปัตยกรรมก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในขณะที่ดูนะครับ เหมือนเดิม เห็นสักแต่ว่าเห็นนะ ก็ อ่านดูนะครับ ดูไม่ทันก็หยุดนะฮะหยุดสต็อปแล้วก็อ่านนะครับ พื้นที่ก็น่าจะกว้างอยู่นะครับประมาณ เกือบ10 ไร่นะฮะ ตรงนี้ ก็ถ้าไม่ทันก็หยุดสต็อปดูนะครับ พุทธศตวรรษที่ 22 นะฮะก็ไป บอกลบคูณหารดูนะครับ กี่ปีมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอจบแค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการรับชมนะฮะ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่พูดนะครับ สาธุครับ เจริญในธรรมครับ